เอาเข้า
โอ้ไม่ขึ้น
ว่าไง
โดนว่ะ
เฮ้ย
กูลอยลำเลย
โอ้โหเด้ง
เจ้าจัดว่ะ
ไกลบึกเลย
ขึ้นสวยเลยไง
สวยเลย
สวยเลยลอยนะ
ไล่ขึ้นตามน้ำเลย
หูมั้งเทโผป่ะวะนะ
เฮ้ยเทโพว่ะ
เทโผ
เฮ้ยเทโพมาไงเนี่ย เฮ้ย โอ้โหตัวดีด้วยว่ะ
ดูใต้ใครโดนเลย
โอ้เฮ้ย
อุ้ยวาน
มันลงมาไงเนี่ยเทโพเนี่ย โอ้โห ดอกนี้ไกลๆทั้งนั้นเลยนะ
อ้าว
เอ้า โอ้โหพอไกลขนาดนี้ยิงโดนโหดจริง
เฮ้ย
เกิดป่ะไอ้ดีคราวนี้แย่งเลยรุ่นตัวแรกไปเนี่ย คราวนี้แย่งเลย
มาแล้ว
ถ้าเข้าช่วงกลางๆห้างอะเหนียวแต่ต้องดูว่ามันมิ่นหรือเปล่า แต่อย่างเงี้ยห้างแน่นอน
คู่ห้า
แต่มันเข้ากลางห้างเลยคือเหนียวแน่นอนอะเนี่ยจุดเนี้ยคือเหนียวแน่นอนอะ
พูดมาวะลงรอไปแล้ว
ใช่พีอีใครไปเนี่ยพ่อมีต้อมเหรอ โอ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยหน่อย
พูกแล้ว
ผูกปะ
น่าจะพูก
ผูก จุดไหนนะโคตรเหนียวอะเหนียวแน่นอน